สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับบอยบ้านๆเช่นเคยนะครับ วันนี้บอยพามารับชมปืนสั้นอัดแก๊ส ตัวนี้เป็นปืน John Wick ค่าย EMG นะครับ หรือว่า EMG Taran Tactical Innovation 2011 เป็นเหล็กทั้งกระบอกนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นสไลด์ด้านบนนะครับ หรือว่าตัวจับด้านล่าง หรือว่า body ด้านล่างจะเป็นเหล็กเลยนะครับ ตัวปืนเนี่ยได้ลิขสิทธิ์ถูกต้องจากภาพยนตร์ชื่อดังนั่นเองก็คือ John Wick 3 ปั๊มรอยโลโก้นูนสูงต่ำแบบ marking จริงๆเลยนะครับ หมายถึงว่าแบบปืนจริงเลย และเป็นรุ่นพิเศษนะครับ สไลด์และท่อนอกเนี่ยเป็นเหล็กสตีลแท้ๆนะครับแม่เหล็กดูดติดด้วยถือว่างานที่ดีมากนะครับ ผมได้ลองสัมผัสดูนะ สไลด์นี่เสียงกลิ้งเลย โอ้โหถือว่าเสียงดีนะครับ แต่ว่าผมมีรีวิวการยิง test แล้วก็รีวิวด้านนอกให้รับชม อย่าลืมพลาดชมช่วงนี้นะครับ เพราะว่าผมได้ทำการยิงทดสอบ และก็ลองใช้งานกันดูเบื้องต้นนั่นเองครับ ส่วนบ่อแม็กนะครับบ่อแม็กตรงนี้ ก็จะมีลายทาราที่ดูคอนะครับ หรือว่าเป็นบ่อแม็ก STI ขนาดใหญ่ที่ช่วยให้บรรจุกระสุนของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่น ใส่ไปเงี้ยครับ เราไม่ต้องมองเลยเนี่ยมันจะบรรจุง่ายอย่างนี้นี่เองนะครับผมขอพูดนิดหนึ่งนะครับถอดประกอบมาได้เหมือนปืนจริงเลยนะครับ ประกอบได้เหมือนปืนจริงอย่างไร เดี๋ยวผมจะทำให้รับชมแบบคร่าวๆ ปุ่มปลดแม็กนะครับ ตัวนี้เราสามารถหมุนแกะออกได้นะ นี่ครับเราหมุนแกะออกแบบนี้ได้นะ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าใส่เพิ่มความสมจริง และใช้งานได้สบายๆครับ ท่อนอกนะครับ พิเศษไปกว่านั้น ท่อนอกตรงนี้ตรงด้านปากกระบอกปืนตรงนี้นะครับ สามารถใส่เกลียว WE เป็นพวกเทเซอร์ยิงลูกเรืองแสงได้สบายๆเลยนะครับ ไว้ผมมีโอกาสผมจะมารีวิวให้รับชมนะสำหรับปืน John Wick ยิงลูกเรืองแสงนั่นเองครับสำหรับรายละเอียดตัวปืนนะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ 1,200 กรัมนะครับ ความยาว 230 มิลลิเมตรที่ผมวัดดูก็ประมาณ 20 เซนนะ จากปากกระบอกปืนถึงท้ายนั่นเองครับ ภาพโดยรวมนะครับสำหรับตัวนี้เป็นวัสดุเหล็กทั้งกระบอกเลย แก๊สนะครับสามารถใช้ได้แก๊สแรงแก๊สกลางและแก๊สเบาได้เลยทีเดียวนะครับ และตัวนี้นะครับทำการติดตั้งเพิ่มก็จะเป็นท่อรีดนะครับด้านในแล้วก็ยางฮอปที่เปลี่ยนใหม่มานั่นเองครับ ส่วนท่อนอกที่เห็นเป็นสีเงิน ปกติสีตัวนี้มันจะไม่ใช่สีเงินนะครับ จะเป็นสีออกน้ำตาลทรายๆทองๆเนาะแต่ตัวนี้ทำการขัดมาหรือว่าปัดเงานะครับ เพื่อเวลาเรายิงเนี่ยไม่ให้ตัวสไลด์เนี่ยเป็นรอยง่ายนั่นเองครับ แล้วก็ป้องกันสนิมด้วยนะครับ ข้อควรระวังเลยสำหรับปืนอาราที่ดิคอหรือว่า EMG ปืนสั้นรุ่นนี้ระวังเลยก็จะเป็นเรื่องสนิมนะครับ ควรรมน้ำมันเหมือนปืนจริงเลยอย่างนี้ดีกว่า ส่วนลูกสูบหรือว่าพลาสติก เราก็ใช้ซิลิโคนเหมือนเดิมนะครับ แมกกาซีนนะครับบรรจุได้ทั้งหมด 27 นัดนะครับ บวกในรังเพลิงอีก 1 นัดก็จะเป็น 28 นัดนั่นเองครับสำหรับคนที่ชอบกระสุนเยอะๆนะ ผมว่าจะเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์มาก ภายในจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ได้ลองทดสอบยิงแล้วว่าจะเป็นอย่างไรเนาะเราจะไปรับชมพร้อมกัน รับชมพร้อมกันได้เลยครับ ลองยิง test กันดูว่าจะเป็นอย่างไร เพราะว่าสไลด์เป็นเหล็กเสียงดังกริ๊งกริ๊งเลยครับผม เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับ แล้วก็ภาพที่ชัดเจนขึ้น เพราะว่าออกมารีวิวด้านนอกให้รับชม เพื่อ test การยิงนั่นเองครับเนี่ย ภาพโดยรวมนะครับ marking ทาราทิติคอลชัดเจนนะครับ ใต้กรงไก นี่ครับ รวมถึงแมกกาซีน แต่ว่าผมไม่ได้ใส่เจ้าตัวปลดแม็กมานะครับ สามารถถอดหมุนเก็บได้อันนี้อยู่ในกล่องนะครับ ผมไม่ได้ออกมาด้วยตอนรีวิวเนาะแมกกาซีนครับยังไม่ได้บรรจุกระสุนแต่ว่าเติมแก๊สไปเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนที่จะยิง test วิธีการ grip นะครับ อาจจะเหมาะมือสำหรับคนที่มือใหญ่นะ สวยมากครับ ดูศูนย์หน้าเป็นแบบเรืองแสงด้วยนะครับ สามารถยิงกลางคืนได้ชัดเจนพอสมควรเลยนะ นี่ครับ ภาพโดยรวม อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่แมกกาซีนลงไปนะครับ วิธีการยิงนะ จะขึ้นปืนแล้วโดยที่เราไม่ต้อง safe นะครับ เราก็ยิงไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้กดตัวหลังอ่อนตรงนี้นะครับ นี่วิธีการของเขาจะมี safety ทั้งหมด 2 ที่ 1 ตรงนี้นะครับ safe ปกติแล้วก็หลังอ่อนตรงนี้ครับ อีก 1 จุด นี่ครับ เราดึงลงปุ๊บเรากดถึงจะยิงได้นะครับอนุญาตขึ้นสไลด์เนาะเพื่อจะได้เห็นที่ชัดเจนขึ้นนะครับ โหเสียงดังกริ๊งกริ๊งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ทำท่อนอกมานะครับ ขัดเงาป้องกันสนิมด้วยแล้วก็ป้องกันรอยด้วยนั่นเองครับ ยิงให้ดูนะครับ อันนี้คือ safe ขั้นตอนแรก ถ้าเราไม่กดหลังอ่อนนะ ถ้าเรากดปุ๊บยิงได้ไหมยิงได้เลยนะครับ นี่ครับ ลองดูอีกทีครับ อันนี้คือกดนะ นี่ครับ จับมือปุ๊บ นี่ ผมว่าน้ำหนักไกค่อนข้างดีนะครับ ดูนะครับ นิดเดียว นี่ครับ ได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ ถนัดข้างซ้ายและขวาได้หมดนะครับ นี่กริปมือปลายยิง นี่นะครับ ลองดูครับ นี่ครับ ได้ทั้งซ้ายและขวาเลย มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ safe ก็สามารถ safe ได้ครับ ถึงกดหลังอ่อนใช่ไหมครับ พอเรา safe เราก็ยิงไม่ได้นะครับมาอันนี้เดี๋ยวดู ผมขึ้น safe ตรงนี้ไว้นะ นี่ครับทำอะไรไม่ได้นะครับ safe เขาจะมี2ชั้นอย่างที่บอก นี่โหสวยมากครับ เสียงนี่กลิ้งกลิ้งเลย นี่ครับขึ้นสไลด์ยังไม่ได้ด้วยsafe บอสไลด์ไปเลยนะครับ สวยครับสวยมาลองใส่แมกกาซีนกันดูครับมีบรรจุแมกกาซีน นี่นะครับ นี่ครับไม่มีกระสุน หน้าตาลักษณะก็จะประมาณนี้นั่นเอง สไลด์จะค้างนะครับ สวยงามมากครับ ปลดสไลด์ครับ ลองยิงเปล่าๆกันดูนะครับ หนักแน่นมากอะถีบหนักครับถีบหนัก หนักจริงครับ ปลดสไลด์มีหนึ่งฝั่งนะครับนี่ฝั่งนี้ ลองดูครับ หนักจริงหนักจริง โอ้ของเขาดีจริง มาเดี๋ยวเติมกระสุนใส่แมกกาซีนแล้วก็วิธีการเติมนะครับนี่เขาจะมีช่องสำหรับตรงนี้เว้าให้เยอะกว่าปกตินะครับเราก็ต้องดึง เจ้าตัวสปริงนะครับลงมาแล้วตัวดันกระสุนตรงเนี้ยใส่ให้ตรงร่องแบบนี้นะครับ นี่ ใส่ให้ตรงไปเลย ครับ นี่ ประมาณนี้ก่อนละกันนะจากนั้นบรรจุกระสุนได้เลยครับ ยิงไม่ได้นะครับยังไม่ได้ขึ้นสไลด์แล้วก็กระสุนยังไม่ได้อยู่ในรังเพลิงนั่นเองครับ นี่แบบนี้คือพร้อมยิงแล้วนะครับแต่ safe ไว้ก่อนครับ พร้อมเริ่มยิงนะครับนี่วิธีการยิงปลด safe ลงนะครับแล้วก็มือเข้าตำแหน่ง อันนี้ผมขอยิงข้างเดียวก่อนนะ ลูกหมดสไลด์ค้างเลยนะครับไม่มีกระสุนเหลือในรังเพลิงแล้วสไลด์ถีบหนักมากครับเหมาะมากเลยสำหรับคนที่จะใช้งานหรือว่าสะสมนะ เป็นตัวที่ภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งกระบอกแล้วกันนะครับสำหรับปืน EMG John Wick 2021 นั่นเองเป็นโมเดลปีนี้ถือว่าสวยครับโดยรอบถือว่าลายเส้น marking full marking เต็มจริงๆครับ โอ้โหสวยงามครับสวยงาม ผมจะขอลอง test อีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ลองดู feeling การยิงนะครับผมว่ากลุ่มกระสุนในระยะ 20 เมตรกำลังดีนะครับหรือว่าเราจะปรับเปลี่ยนได้เนาะตัวนี้มันจะมีการตกแต่งภายในมาเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนท่อรีดแล้วก็ยาง hop นั่นเอง ก็จะทำให้ยิงดีขึ้นนะครับ smooth ขึ้นและได้ความแม่นที่ดีกว่าเดิมนั่นเองครับด้านซ้ายนะครับ กดสไลด์ลงมานะครับ เข้า safe ก็ได้นะครับได้สองข้างเลย นี่ครับสำหรับคนที่ถนัดซ้ายและขวาเลยนะครับ เรามาลองยิงอีกทีครับสำหรับการยิง test เบื้องต้นนะครับ เล็งตรงศูนย์นะครับยิง โอ้โหอันนี้ยิงแบบรัวๆ หมดเลยนะครับ หมดแม็กเลย ต้องขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับวันนี้ นี่ครับเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวคร่าวและเบื้องต้นเท่านั้นนะครับส่วนข้อมูลลึกๆในเชิงลึกเราก็ศึกษาหาข้อมูลกันได้อันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานแล้วก็ยิง test ให้รับชมไปก่อนมาดูครับยิง test แล้วเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับผมเลยนะส่วนตัวผมว่ายิงดีครับและด้วยความสมจริงก็คือถีบหนักมากถีบในที่นี้คือแรง recoil หนักมากนะครับเพราะว่าตัวปืนเขาเป็นสไลด์เหล็ก ยิงหมดสไลด์ค้างตลอดเลยนะครับผมว่าทำมาดีนะรวมถึงน้ำหนักไกที่ดีนะสะกิดนิดเดียวนี่คือยิงเลยสะกิดในที่นี้ยังไงก็คือเราเหนี่ยวไกเนี่ยนิดเดียวปืนก็ลั่นเลยนั่นเองครับ และผมชอบอีกหนึ่งอย่างนะครับก็จะเป็นเรื่องของ safety ที่มีมาให้ทั้ง2จุดอันนี้ถือว่าดีครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงหลังอ่อนนะครับเวลาเรา grip มือถึงจะยิงได้ลดตำแหน่ง safe ลงนั่นเองครับถึงจะยิงได้อันนี้เป็นข้อดีของเจ้าตัวปืนเลยสำหรับด้านในนะครับภายในเนี่ยจะเป็นงาน WE สามารถใช้ด้วยกันได้นะพวกลูกสูบนะครับหรือว่ายางโอริงต่างๆและวัสดุภายในอย่างเงี้ยสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับแต่ว่าตัวสีแดงอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีขายเนาะในบ้านเราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวสีดำนะครับสีดำคุณภาพต่างกันไหมผมว่าต่างนะลองสัมผัสดูจะรู้เลยว่าความหนืดความเหนียว และการจ่ายลมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าสีแดงเนี่ยจะทนทานกว่าตามข้อมูลที่ผมได้แล้วก็ได้ลองใช้งานกันดูจริงๆนะครับสำหรับศูนย์หน้าตัวนี้เป็นแบบเรืองแสง fiber optic ยิงกลางคืนได้แต่ศูนย์หลังนะครับข้อเสียจะไม่มีเจ้าตัว fiber optic นะครับหรือว่าศูนย์เล็งเป็นเรืองแสงมาให้นั่นเอง เราจะมองเนี่ยเราจะมองได้ศูนย์หน้าอย่างเดียวนะครับเวลายิงกลางคืนใช้ศูนย์หน้าเป็นหลักแต่ศูนย์หลังเนี่ยไม่มีนะครับก็กะเอา <laughs> แต่ส่วนใหญ่ที่เล่นกัน BB gun นะก็จะเล่นช่วงหัวค่ำนะครับแล้วก็กลางคืนมีบ้างแต่เดี๋ยวนี้ผมเห็นหลายๆสนามเล่นกลางคืนกันเยอะขึ้นนะครับเนื่องจากอากาศเย็นนะแล้วอย่างหนึ่งคือเขาใช้ tracer กันเนาะยิงลูกเรืองแสงอย่างเงี้ยจะสวยงามมากครับได้ความสมจริงด้วยเราจะมาดูภายในกันสักหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ปลดแมกกาซีนออกครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดสไลด์ออกนะใช้นิ้วดันตรงนี้ออกนะครับนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มือเนี่ยเอาออกอย่างนี้นั่นเอง ภาพเบลอขออภัยนะครับแล้วก็ดันสไลด์ออก นี่ครับ อันนี้ผมฉีดซิลิโคนไว้นะมันจะวาวนะครับเพื่อถนอมเจ้าตัวปืน เรามาดูตัวสไลด์กันดีกว่านะครับสไลด์เขาเป็นสไลด์เหล็กวิธีการถอดนะครับหลายๆคนที่เป็นมือใหม่ จะถอดยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอนี้ เราจะดูตำแหน่ง น็อตหกเหลี่ยมตัวน้อยนะครับจะมีอยู่1จุดให้เราดูตัวนี้ออกเพื่อที่จะเอาเจ้าตัวท่อนอกเนี่ยออกได้นั่นเองครับนี่นะครับใช้หกเหลี่ยมเนาะมาหมุน คลายเจ้าตัวหกเหลี่ยมน้อยนี่ออก นะครับออกเลย นี่นะครับออกแล้วแยกเก็บเอาไว้ให้ดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ดันนะครับนี่ แบบนี้นะครับดันไปเลยแล้วก็สปริงตัวนี้เขาจะเด้งออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับเก็บแยกไว้นะ เหล็กแท้นะครับ ฟังจากเสียงได้เลย ปรับเจ้าตัวฮอปนะครับ ให้กระสุนต่ำหรือสูงนะครับ สามารถหมุนปรับได้เลย ตรงนี้นะครับ สีทองๆอย่างนี้ นี่ อันนี้เป็นท่อนอกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะตรงนี้ก่อน ผมก็ยังไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่นะครับ เอามือดันตรงนี้ไปนะครับ นี่ดึงออก หลังจากนั้นสามารถดันท่อนอกออกไปได้ อย่างนี้เลยนะครับ นี่ ทำปัดเงามาเรียบร้อยแล้วนะครับกันสนิมด้วย แต่ผมฉีดน้ำยากันสนิมไปอีกหนึ่งทีนะครับ ถ้าใครจะถอดเจ้าตัวนี้ออกนะครับ นี่จะมีน็อตตรงนี้ แต่ผมไม่แกะให้ดูแล้วนะ เพราะว่ามันจะละเอียด เปลี่ยนเจ้าตัวยางฮอป แล้วก็ท่อรีดด้านในนั่นเองครับ นี่ครับ มาดูสไลด์ด้านบนครับ นี่ สไลด์ด้านบนหน้าตาประมาณนี้ สวยนะ marking ลายเส้นต่างๆเนี่ย มันจะไม่เป็นสีขาวนะครับ มันจะเป็นสีเนื้อเหล็กเลย สีออกน้ำตาลแบบปืนจริงนะครับ แต่ท่อนอกอ่ะที่ใช้งานหลายๆท่านแล้วนะ จะลอกง่ายครับ ทางที่ดีทำสีหรือว่าไปขัดเงาแบบนี้ดีกว่านั่นเองครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของปืน ตัวศูนย์นะครับ เราสามารถหมุนตรงนี้ เพื่อใส่ดอทหรือว่าใส่อุปกรณ์ตกแต่งปืนได้เลย นี่นะครับ ภายใน ประมาณนี้ครับ นี่ชุดลูกสูบนั่นเองครับ เป็นไงครับ วิธีการถอดอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งสำหรับมือใหม่สำหรับวิธีการประกอบคืนนะครับ เหมือนวิธีการแกะเลย นี่อันดับหนึ่งที่ผมถอดไปขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่ไปขั้นตอนแรกนะครับ นี่ใส่ไปก่อนเลย1.2นะฮะตัวนี้ ใส่เข้าไป ใส่ให้ตรงๆนะครับ หัวกับด้านปลายนะครับ ให้มันพอดีกัน อย่างนี้นะครับ นี่คือขั้นตอนที่ใส่ถูก ต่อมาครับ อันนี้จะยากหน่อยนะ นี่ครับ ใส่มาจากด้านหน้าเลย นี่ หลังจากนั้นเอามือดันๆไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหลุดไป แล้วเราหมุนตำแหน่งตัวน็อตมาให้เราเห็นเพื่อที่จะใส่ง่ายนั่นเองครับหกเหลี่ยมตัวนี้ นี่ครับดันสปริงไป แบบนี้นะครับ แล้วก็นำเจ้าตัวนี้มา มันจะมีรอยบากตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ยึดกับเจ้าตัวหกเหลี่ยมนั่นเอง ใส่ไประวังกระเด็นนะครับ นี่ครับ อันนี้คือยังไม่เข้าล็อกนะ เนี่ยเราต้องหาตำแหน่งให้พอดีกันนะครับ แล้วก็ใส่ลงมา แบบนี้ครับ อันนี้คือเราเห็นรูละ ผมเอานิ้วดันตรงนี้ไว้อยู่นะ สังเกตมือผม ถ้ากรณีมันไม่ตรงร่องนะครับ จะขันไปแล้วติดเลยนะครับ ไม่ยึดแล้วก็ไม่แน่นนะครับ หลวมเลย นี่ครับ เรียบร้อย อันนี้คือปกติแล้วนะครับ เราก็นำมาใส่กับสไลด์ตัวปืน มองผ่านกล้องผมอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เข้าไปตรงตำแหน่งปุ๊บ วิธีการง่ายๆนะครับ เรานิ้วชี้ตรงนี้นี่ดันอย่างนี้อย่างผมอย่างนี้นะ แล้วก็นำตัวสลักตรงนี้มาใส่นะครับ ใส่ให้ตรงร่องตรงรูตรงนี้เลยนี่ครับ แล้วก็ดันลงไปในตำแหน่งของเขา นี่ครับ เข้าล็อกเรียบร้อยนะครับ ไม่มีกระสุนลองมายิงเทสให้รับชมว่ายิงได้ไหม นี่ครับเรียบร้อย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ รับชมไปแล้วถ้ามีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไป ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ สรุปแล้วซื้อไหม โดยส่วนตัวผมเลยนะ ผมซื้อครับ เพราะอะไรเพราะว่าเป็นปืนที่น่าสะสม น่าเก็บนะครับ และได้ความสมจริงด้วยเป็นเหล็กแท้หายากนะครับ ต่อไป เรื่องราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 15,500 บาทนั่นเองครับ แต่ว่าตกแต่งมาเนี่ยก็จะเพิ่มไปอีกนั่นเองใครที่ชอบอะไรแนวนี้ หรือว่าเป็นสาวกของจอห์นวิกก็ไม่ควรพลาดวิดีโอนี้นั่นเองครับ และอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบอยบ้านบีบีกันด้วยนะครับ หากมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้รับชมเช่นเคยครับ ขอบพระคุณครับ